สวัสดีครับวันนี้มาอยู่อู่ป๋าเหลาครับ
ยางดีห้องเลย
สัปเหร่ออยากได้
ไม่แม่นสมองว่าเอายางดีออกแล้ว เอาเรียเดียนใส่แล้วเรียเรียเดียนว่ามีดอก ผมมาเรียเดียน
มีรถมาขายครับ นี่ใบละห้าพันเสียเบียร์บอก เออ เจ้าเฮ็ดเห็นบ่เสียราคาเลยเนี่ย น้ำมันแตกเลยเนี่ย บ่ตรงไว้ใส่เนี่ยนี่ เอาเฮ็ดหกล้อเดี๋ยวมาขึ้นลูกวี่คัสซี่เห็นไหม
ได้ปะ นี่ไงยังสี่
เป็นยางเก่าไปเลยเนาะ
อ๋อเห็ด
หก
สิบล้อ
หก
นี่ใส่แม่นยางพันหมดแล้วเขาก็ตัดออกไปท่อนหนึงครับ
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ็ดสิบล้อนี่นะสิบล้อสั่นนะ
หกล้อดำ เป้าเดียวบ่
สอง
ห่วย
ยับก็มาว่าเฮ็ดสิบล้ออะไรเรื่องนี้
ขายเลยครับ อาจารย์มึงเอาไหมอาจารย์เฮ็ดทะเลมึง
ไปเฮ็ดไว้
อันนี้แพ้แพ้เบียร์แพ้เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าของยัง
เป็นแนวพอดีเลย
แปลว่าสิมาซื้อเครื่องไหมเครื่องไปใส่
เจ็ดหมื่น
ของสามเอ็มเลย
สามเอ็ม
แม่น สามเอ็ม
อันนี้พอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วบ่มีค่าย
อืมกันเขากันคนรักเด้
อืม บ่มีหายพุ่นน่ะ
กันเวลาไปจอดนอนมันแพงดิ
แม่น
สามเอ็มเขาก็เชื่อมกันไปคนละ
กันไว้เบิดเลยเจ็ดหมื่นห้าครับแถมยางบ่
อืม
แถมล้อบ่
อืม
บ่แถม
เฮ้ยใหม่ๆอยู่เนาะ
อืม เครื่องไปแล้ว หัวไปแล้ว
หมดไปแล้ว
หัวขายขายซ้ำแจกหัวนี่ราคาหัว
ห้าหมื่น
<laughs> ซ้ำแจก เดิมบาง
ได้ได้
ขึ้น
พ่อลูกอ่อนฮะเป็นยังไง
ชีวิตมึงเป็น <laughs> มีลูกแล้วมึงเป็นคือกูบ่ <laughs> อุ่น ปลาเรา หาเนี่ยเอาคุณ ปลาเราได้แนวขายอีกแล้วครับ มาจากอ่างทองครับ เพชรพลอย
เออ ว่าจริงๆยับมันมันจริงครั้งนี้มันก็อยู่เกึ่งๆไหมวะพี่อันนี้เขาต้องถือว่ามันแพงนี่นี่พี่ถือว่าหมื่นกว่าเลยป่ะพี่
คันนี้ก็พ่นน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับบักเบี้ยคันนี้ไปแล้วบ่
นี่ มีแต่บักเสียววะคอยเรียกว่าบักไดอูนกับบักนั่นละได้ยังบ่ทันมีบักไดอูนมาอยู่เออ
เออนี่ได้มาเท่าไหร่นี่
ห้าเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดเครื่องซูโม่บ่
เอามายี่สิบห้าครับ
ซูโม่
มาแสนเก่าเอง
จะมาเอามาแสนเก่าครับขายห้าแสนเจ็ด
แสนเก้าห้าแมนขายห้าแสนเจ็ด
มีปัญหาบ่พอใจบ่ต้องเอาครับ
แมน
อย่าเอา
อยากได้ซื้อครับ
อืม
ก็อยากได้เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวให้ป้าวิธีใส่ห้อง
ใส่เรือไปหลายลำเนี่ย
แบตแบตแถมอยู่แม่นบ่แบต
แบตนี่คันราคานี่ให้แบตใหม่ไปเลย
เอ
แบตใหม่เลย
อย่ำเลยบ่แบต
ย้ำได้ครับอืม
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอามาย่ำ
จะไปเฮ็ดหุ่นยนต์
ไม่ต้องพูดเลยมึงเป็นแต่มันกูก็พอ
มันจะลม
มันกูนี่จนแหมมันเอาแต่ต้นว่ะ
เขาเย็นเขาเฮ็ดเขาเอารถที่เตะใส่หลอนมันก็ยังเฮ็ดดีดีกว่าเจ้าไปสื่ออีก
ขายบ่ลุงขายบ่นั่น
มันก็เฮ็ดเฮ็ดได้
อีหลี
เออคำว่าเฮ็ดให้ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนบักจาว่ามันเบิดจักบาท ย่า
หาหลอดขายของไงถ้าเขา
ย่า แล้วถามใดเขา
แต่ลูกตีก็กินขาดแล้ว
ติดเกียร์มือไปยังเลียนจวดเลยตัวนั้น
เว้ยลุงเอาไปใส่ล้อยางไหมคือสิบ่แล่นดีบ่
บ่ของลุงนี่เฮ็ดเพียไว้เบิดแล้วนี่
นั่นแหละ
ตัวนี้กูมันก็อันของรถเก๋งกูก็เอามากูก็หมุนน็อตใส่เลยเด้อกูเฮ็ด
เอาย่ามเจ้าอันนี้เจ้า
อืม
เบิดแล้วนี่
ใส่แนวล็อกมันหรือว่าล็อกแล้วนี่
บ่ทันได้เรียบร้อยจ้าก็ลองมึงทำนี่ก็แล่นแล้ว
แล่นโพดแม่นบ่
อุ๊ย ขับม่วนดีกว่าตัวนั้น
บ่อ๋อนั่นสิบ่ดีบ่ แบบที่อันเอาไปทายบ่ที่มันเป็นเกียร์
เดี๋ยวมาได้
มอไซค์เขาบ่ต้องเอาเครื่องมันออกเอายกทั้งเครื่องมาใส่เลยบ่ดีจริง
ดี มันมันจะบ่กินน้ำมันบ่พี่
เอาอันนี้มันเฮ็ดค่าบูมันสิบ่ประหยัดตัวตัวนี้อีกซ้ำบ่
โหตัวนี้ประหยัดดีตัวนี้กู
มอเตอร์ไซค์เฮามันยังบ่คิด
แปดไร่เบิดร้อยห้าสิบบาทนึงเด้บ่บ่เบิดซ้ำยังอยู่คือเก่า
แปดไร่แล้วบ่ว่าแปดไร่
เออ เร็ว
เจ้าบ่ขาลากคนบ่
โอ
มันเฮ็ด้แตหัวล้านมันบ่
ยจ้าบัด
เมื่อยบ่หรือมันเบา
บ่บัดเฮาย่าง เฮาเฮ็ดไปแล้วย่างก็ย่างม่วนเนาะจ้า
อืม
เออ กูบ่ได้ต้องการหยังกูต้องการย่างม่วนในหน้ากูมันบ่ค่อยไปได้ดอก
ส่ำแหวกทางยางเนาะ อันเหลือใส่ปุ๋ย โรยปุ๋ย
นี่ตัวนี้ว่าสิเฮ็ดหม่องห้อยปุ๋ยนี่ตัวนี้สิใส่เผาปั้นปุ๋ยนี่
อืม
นี่นี่
บ่ฟาดตำตอมันนี่รุ่นนี้
เฮ้
เอามันซ่ากว่านี้ได้บ่
ได้
สิเป็นไรตัวใดลง
ตกวินไหม
อืม
เอาวินวินปั้นหนาวินปั้นบวกใส่เลยนี่
ตัวนี้มันใหญ่
ตัวนี้ก็เดี๋ยวน้อยนี่ น้อยลงอีกแล้วก็วิ่นตัวนั้นก็ใหญ่โพดนั่น
เอ๊ะไปเอาเกียร์ทดมาวางนี่บ่ลุง
เนี่ยมันก็ได้เบิดนั่นแหละก็ตัวนั้นก็จำเจียโทษแล้วนั่น
สิได้บ่ นั่นแหละ ตัวเจ้าซื้อมาใหม่น่ะ
นี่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 
เกียร์มัน ในลาซาด้า สามพัน สี่พัน เอง
นี่มันก็ตีปัญหาอยู่ดอกมึงอย่าบอกขี้กากปานนั้น
บอมันมีหลายรุ่นเหมือนกันหลายหลายล้านในลาซาด้า
เออ
สามพันห้าขึ้น
อืม
สี่พันกว่าก็มี
แต่ตัวนี้อยากเร็วโพด
เร็วเจ้า
บอกข้อยว่าเอาไปใส่ล้อยางมาลากเทรลเลอร์แล่น
กูจะกูจะเอาเทะเลอีเขียวของกูไม่จ้าพุ่น
อืม
กูจะเฮ็ดที่เล่นกูดอกกูบ่ได้ซีเรียส
อาจารย์เอาไปลอง
แม่มึงขนาด
เกาลองไว้มึงอาจารย์
ตั้งแต่เผาตั้งแต่เผาเดียวตัวตอนแรกกูว่าที่เรียนอยู่สามร้อยพุ่นน่ะตอนนี้สิเหลืออยู่คือร้อยยี่
เจ้าเว้นว่าเขาไปเรียนอันแข่งกันอยู่สนามนี่แหมกันสูตรนี้ตัวนี้
เรียนนี่ดี
อืมแต่สายคันเร่งก็กินขาดแล้ว
แต่ว่าแบบนี้เรียนแล้วเบาด้วยนี่
อ่า กูก็เบิ่งแต่มันไล่ทดแต่มันหยังบ่เห็นเบาแน่เนาะ
กูบ่ทันได้ขันหยังตัวนู้นนี่กูบ่ทันได้ขันนี่
อืม
มึงจะซื้อวินซื้อวินกับซื้อลูกปืนกับเบิดหมื่นกว่าล่ะ
มันกู กู มันบ่มีบูทกูก็ตีเหล็กเข้าไปเอา
ซื้อเผากับซื้อลูกปืนนี่ก็หมื่นกว่า
ห่วยคนมักเนาะ
อืม
เออ
บ่ลองบ่รู้
ว้าย คนเฮากว่า
บอกเขาว่าครับที่ว่าจะเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์มาใส่เลย
ตันจบ ก็บ่เป็นหยังอยู่กูสากูอยาก เออ
เขาก็ต้องเอาเครื่องนี้มาวาง
ตัน ถ้าว่าจบทีเดียวนี่โตบ่ได้เฮ็ดรถพอสามเที่ยสี่เที่ยได้หมู่เฮานี่รวยแล้ว
อืม
บ่ได้เสียเงินปั๊มเพีย
ต้นนั้นต้นนั้นจักหมื่น
เนอะ
จักหน่อยเอา
โอ้หมื่นกว่าบนตัว
หมื่นกว่า
เออ
ก็บ่แพงดอก
แต่มันบ่
แต่ตัวที่มัน
บ่เพิ่นจะว่ามันบ่สู่ตัวนี้
มันบ่เป็นตะแข็งเนาะมันหน่อยไหม
เออ
เพราะมันเพราะว่าตัวไอ้เกียร์มอเตอร์ไซค์เป็นจะดีกว่าว่ะ
แต่มันก็ดีกันจ้าแต่กูบ่มักมันมือเจ็ดถอยกูเลยบ่เอา
แต่ว่ามัน
เฮาก็ไปซื้อเมตรเอาก็ได้ มอไซค์ห้างนั่น
เอามันถอดเครื่องมาแบบเป็นไดสตาร์ทมาเลย อีนี้
เออ
เครื่อง chopper น่ะมันว่าจักบาทอ่ะเพื่อ
ใส่แบตอีกบ่
ใช่โอ้กับเบ็ดหน่อยๆใส่
แต่มันก็ไปเอาคันของกูไปงั้น
ซื้อขึ้นเนาะ
นั่นเป็นออน
เออ สองสองพัน
สองวันซื้อขึ้นเลย
เออ
เอามา
ผ่านครับ
ยามว่างกูก็เฮ็ด
มันแล้วไปนี่ เหลืออีก
หมอมันบ่ทันได้เรียบร้อยบ่เด้
สมซาเอาเศษเหล็กอีหลีเนี่ย
ห่วย
มันมีเหล็กใหม่เลย
บ่มีเหล็กใหม่ มีอยู่นี่เฮ็ดอยู่นี่
มีแต่สเตอร์ใหม่
นี่นี่ตัวนี้ไม่อยู่นี่
เหล็กใหม่
เขาไปเขาตำนี่นี่แต่ของแม่มันซื้อมานานนี่แล้วมาต่ออีกมึงว่า
อืม
กัง
อ่ะเจ้าคือต้องใส่วงลูก
อืม
ใส่วงให้หยัง
ห่วยมันเต้นเนาะจ้ากูเออ
แม่นบ่
อืม กูเล่นว่า
แล้วมันจะโกยให้บ่ล่ะ
อืมต้นนั้นใบสั้นๆเอง
เออมันโกยบ่นี่
แต่นี่กูก็สิตัดกินเรื่อยเลยนี่นี่
เออ
เนี่ยลองวิ่งให้ดูจ้ะ
อืม
แม่นบ่ทันมัน โคตรเร็ว
อืมรถแข่งได้เลยเราตอนนี้
จันมึงลองมึง
รอบอขาดเดี๋ยว
เฮ้ย มันเล่นบ่เร็วดอกเราใส่สโลว์เร็ว
อืม แต่ว่ามันขับไง
เบรกกับลุง
อืม
ทำเดี่ยวเลย
ที่รีวิวสายพานไม้ไป
เบรกบ่ต้องเลย
เดี๋ยวเบรกเขาสิเฮ็ด
ไหนเนี่ย
ไหน
อยู่นี่เบรก
ไม่รู้
เออก็นั่นดิ
คันเนี้ยเลย
ฮะ
ที่รีวิวสายพานไม้ไปไหนคันเนี้ย
อันนี้แหละนี่
อันนี้แน่นี่ ออกตัวนี่เอ๊ะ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 ปานรถอันนี่ว่ากูหัวตักไต่ให้ได้จานแป้งเนาะอู้จานแป้งรถติดเบรกกูว่าจะที่ไหนได้มันมันเร็วเกินเกียร์มันไปบ่ได้
เออ
อืม กูหัวตักเออตอนตอนนี้ติดตอกตอกตอกไปเลยแล่นจวดเลย เออบ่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 หนักเลย
อืม แต่คูโบต้าเขาใส่ได้บ่นี่
แต่
นี่อยากหนัก
โอ้ยจะไปใส่หยังอยู่หรอกโอ้ยมันก็หนักเกินตัวเนาะ
มันเบาเนาะรอบมันบ่คือกันเนาะ
บ่แม่นอยู่รอบกูตาตามันซ่าเนาะมันตกตึกเนาะตัวนี้มัน
อืม
มันหลอกจัด
จัดเนาะ
เออติดขึ้นไว้นี่ถ้ามันเร่งไว้สามสิบแล้วเนาะ
แต่ว่าล่มเด้อบัดนี้โจมบ่ขึ้นเนี่ยอันนี้เตะขึ้นเลยเนาะ
ไว้ ตั้งแต่บักมีคาดนี่บ่เลยไปแล้วสิล้มแต่ร่องมันบ่กำเด้ขาดคุ้มกดมันโอ้ยมันกูละจนหมุนเบิดบักภาคเอ้ยมันโง่แต่ว่ากูว่ากำการมันก็หยุดแล้วเนาะ คุ้มงัดไปดม ต้นมันหักเบิด อืม มันกูนี่อ้างต้นวะ เออหัวหัวหัวบ่มี
มัน ไปไปฉีดฮอร์โมนจนเมียตาสิบอด เฮ็ดเอาต้นซื่อ
เฮ็ดมันมวนๆกูไปแล้ว
ๆอ่ะเดี๋ยวขายครับ